การสร้างรายได้ใน Facebook EP 1 เนาะจ้าเว้าง่ายๆว่าต่อไปนี้หล่าสิมาเฮ็ดคลิปแนะนำการสร้างรายได้ฟีลแบบมือใหม่ที่บ่รู้เลยจ้าว่า Facebook สร้างรายได้จั่งใดเนาะจ้าหล่าสิมาเฮ็ดเป็น EP เรียงไปเรื่อยๆเป็นคลิปวิดีโอเรียงตามลำดับขั้นตอนให้เนาะจ้าเพราะว่าที่ผ่านมาคล้ายๆแบบว่าหลายคนมือใหม่ก็จับต้นชนปลายบ่ถูกแม่นบ่จ้าเพราะว่าบางทีการเฮ็ดคลิปของหล่าตอนนี้ก็มีทั้งคลิปตลกคลิปกินข้าวเฮ็ดคลิปเฮ็ดแนวกินถูกต้องบ่จ้าแล้วก็คลิปการแนะนำให้ความรู้ก็สลับปนกันไปบางคนก็ถามเรื่องนี้มาหล่าก็มาเฮ็ดคลิปตอบจังซี่นะจ้าแล้วก็หล่าก็เลยสิมาแจ้งว่าคลิปนี้เป็น EP 1ในการสร้างรายได้ใน Facebook จ้าสิมาพาเฮ็ดไปทีละลำดับเนาะจ้าเนาะสิได้เป็นแนวทางให้มือใหม่หลายๆคนได้มีความเข้าใจในการเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook ไผบ่รู้ว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจั่งใด ต้องเข้าไปเซตไปตั้งค่าอีหยังแน่นี่แหละเดี๋ยวหล่าสิพาเฮ็ดไปทีละสเต็ปทีละสเต็ปเนาะจ้าคลิปนี้เป็นการเปิดแรกเปิดคลิปแรกในการสร้างรายได้เลยหล่าก็สิมาทำความเข้าใจซะก่อนให้มือใหม่หลายๆคนที่กำลังสนใจเนาะจ้าคือใส่ใจเพิ่นใจโตคือเฮานี่แหละคือจังหล่านี่แหละหล่าอยากสร้างรายได้ในช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆได้เฮ็ดจังใดหล่าก็ไป search หาข้อมูลก็บ่รู้ว่าเริ่มต้นน่ะเพิ่นเฮ็ดจังใดเพราะว่าผู้นั้นผู้นี้ออกมาแนะนำแบบนั้นแบบนี้ก็จักอันใดเป็นจุดเริ่มต้นจังซี่แหมจ้าพี่น้องหล่าก็เลยสิมาเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นให้ฟังเลย EP นี้สิบ่ทันได้พาเข้าในเมนูเครื่องมือนะจ้าสิมาอธิบายให้เข้าใจซะก่อนก็คือว่าตอนนี้เนาะจ้า Facebook สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วจ้าพี่น้องสมัยแต่ก่อนสิมีตั้งแต่เพจจ้าเปิดสร้างรายได้ได้เพจก็มาจากไสก็มาจาก Facebook นี่แหละจ้าพี่น้องคือเว้าง่ายๆว่าเฮาต้องมี Facebook ซะก่อนมี Facebook แล้วแล้วก็สร้างเพจจ้าคนหนึ่งก็สามารถมีหลายๆเพจได้จ้าเพจกอไก่ขอไข่คอควายงองูเพจก็คือเป็นพื้นที่หนึ่งที่รองรับการเฮ็ดธุรกิจจ้าเช่นเพิ่นมีเพจขายของเพจเว็บไซต์บริษัทเพิ่นเพจโปรโมทแบรนด์เพิ่นจังซั่นจังซี่นะจ้าเพิ่นเฮ็ดรองรับมาแต่ใดแล้วก็สังเกตบ่ว่าสมัยที่ว่าเฮาบ่ทันได้สร้างรายได้ใน Facebook กันเนี่ยเวลาเฮาเข้ามาใน Facebook เฮาเลื่อนไปเฮาไปเจอหนังเจอละครสั้นเจอรายการอาหารต่างๆถูกต้องบ่จ้าเฮาเบิ่งไปสักพักหนึ่งสิมีโฆษณามาเข้าอันนั้นล่ะจ้าก็คือเพจน่ะสร้างรายได้มาตั้งแต่ก่อนที่สิมีคลิป reel ใน Facebook จ้าก็คือเขาเอิ้นว่าโฆษณาใน stream ลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ที่นี่ Facebook นะจ้าก็เลยเปิดให้สร้างรายได้ได้โดยที่เอิ้นว่าคลิปสั้น reel จ้าให้เฮาเฮ็ดคลิปสั้นหรือสิเอิ้นว่า reel ก็ได้จ้า REELS เนาะจ้าเนาะคันเฮาเอิ้นแบบติดปากก็อาจสิเอิ้นเลี้ยวก็ได้จ้าบ่ผิดจ้าเอิ้นแบบใดก็ได้ละจ้าแต่ว่าหลักๆแล้วก็สิอ่านว่า reel เนาะจ้าเนาะ REELS นะจ้าก็คือให้เฮ็ดคลิปสั้นความยาว1นาทีครึ่งลงไปในช่อง reel ก็คือหันผ่านการสร้างรายได้เฮาก็สิมีโฆษณา มาเข้านะจ้า เฮาก็สิได้รับรายได้จากการมีโฆษณามาเข้าในคลิป เว้าง่ายๆเลยว่าคลิปนี้มาอธิบายความเป็นไปเป็นมาซะก่อนว่า Facebook เขาเจ้าสร้างรายได้ได้จั่งใดเนาะจ้าเนาะ คือก่อนที่เฮาสิเข้าไปเฮ็ด ไปเปิดโหมดมืออาชีพ ไปสมัครสร้างรายได้นี่ เฮาต้องรู้ซะก่อนจ้า นี่ล่ะ หล่าก็เลยมาอธิบายเบื้องต้นให้ฟังเนาะจ้า พอ Facebook เขาเจ้าเปิดให้สามารถสร้างรายได้ได้ โดยเอิ้นว่าคลิปสั้นนี่ล่ะจ้า คลิป reels มีความยาว 1 นาทีครึ่ง ลงต่ำกว่านั้นได้บ่ บ่ลงเต็ม 1 นาทีครึ่งได้บ่ ลงได้จ้า สิลง 30 วิ 40 วิ 50 วิ 60 วิก็ได้ แต่ว่าสูงสุดได้บ่เกิน 1 นาทีครึ่ง เอาไปลงในช่อง reels ซึ่งก็สิเฮ็ดคลิปสอนต่อไปจ้า ว่าไปลงหม่องใดของ Facebook เนาะจ้าเนาะ เอาไปลงในผ่านช่องทางของ reels ถ้าเฮาลงไปสักพักหนึ่งแล้ว ถ้าเฮาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของเพิ่น เพิ่นก็สิมีคำเชิญให้เฮาเข้าไปตั้งค่าในการใช้งานโปรแกรมของ reels จ้าพี่น้อง รายได้ reels นี่จ้า ก็ไปโชว์อยู่ในเพจนำ แม่นบ่จ้า ที่หล่าเคยเว้าว่าเพจน่ะสร้างรายได้มาแต่ใด มาแต่ก่อน Facebook แต่ว่าตะกี้เพจก็บ่ทันได้มี reels เด้จ้า เป็นการได้รายได้จากช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นการลงคลิปยาวเข้าไปในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะจ้า บาดทีนี้พอมีคลิป reels เข้ามาใน Facebook นะจ้า เครื่องมือการสร้างรายได้ตัวนี้ก็ไปขึ้นโชว์อยู่ในเพจนำ เพจก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกันจ้า เว้าง่ายๆว่าการสร้างรายได้ใน Facebook กับเพจตอนนี้เพิ่นปรับปรุงระบบใหม่ก็คือ สามารถสร้างรายได้ได้คือกันจ้าพี่น้อง ก็สิมี reels มีรายได้ดาว มีโฆษณาสตรีม มีถ่ายทอดสดจั่งซี้แหมจ้า รายได้ของ Facebook เพิ่นแยกเป็นแต่ละโตจ้า เพิ่นบ่ได้เป็นรายได้โตเดียว คันผู้ใดไปสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอื่นๆ เพิ่นอาจสิผ่านเกณฑ์ เช่น แพลตฟอร์มกอไก่ให้ผ่านเกณฑ์ 500 คนเด้อ มีคนเบิ่งคลิปจำนวน 10,000 นาทีจั่งซี้ สมมุติ ถ้าเฮาผ่านเกณฑ์เฮาก็สร้างรายได้เลย แต่ใน Facebook ก็คือรายได้แยกออกเป็นแต่ละโตจ้า เช่น รายได้ดาวต้องมีคนติดตาม 500 คน เป็นเวลา 30 มื้อ รายได้โฆษณาสตรีมก็คือตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ล่ะ มีคนติดตาม 5,000 คน ยอดวิว 60,000 นาที มีการไลฟ์สดห้าเทื่อจั่งซี้นะจ้า ถ้าเฮ็ดครบเขาก็สิพิจารณา หันเนื้อหาเฮาบ่ผิดหลักเกณฑ์ บ่ผิดกฎเพิ่น เขาก็สิมีคำเชิญให้มาตั้งค่า ซึ่งในคลิปต่อไปหล่าก็สิพาเข้าไปเบิ่งว่ารายได้แต่ละโตมีเกณฑ์แบบใดแน่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าให้รู้เบื้องต้นไว้ว่ารายได้จาก Facebook นี่เพิ่นสิแยกรายได้ออกเป็นแต่ละโต เฮาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้โตใด เฮาก็สิมีสิทธิ์สร้างรายได้ในโตนั้น บางทีแม่ป้าพ่อลุงเฮา อีพ่ออีแม่เฮา เพิ่นก็บ่รู้เด้เนาะจ้าเนาะ เห็นตั้งแต่ลูกหลานบอกว่าลงคลิปสั้น ถ่ายคลิปลงไปเลยนี่ ลงไปในช่องนี้ ทั้งที่ก็บ่รู้ว่าที่จริงมันมีรายได้โตอื่นๆเข้ามานำจั่งซี้นะจ้า คันเฮาผ่านรายได้โตใด เฮาก็มีสิทธิ์สร้างรายได้ในโตนั้น การที่เฮาสิได้รายได้จาก Facebook ก็คือ คลิปที่เฮาลงจะต้องบ่ผิดเกณฑ์นำเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ามียอดวิวส่ำนี้เด้อ มีคนติดตามส่ำนี้เด้อ จั่งซี้ก็ผ่านเกณฑ์เลย บ่แม่นเด้จ้า เพิ่นสิพิจารณาจากคลิปที่เฮาลงนำจ้า ว่าเนื้อหาที่เฮาลงผิดกฎเพิ่นบ่เนาะจ้า ซึ่งเขาก็สิมีกฎแจ้งรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวก็จั่งไปเบิ่งในคลิปต่อไปคือเว้าจ้าพี่น้อง ก็เลยมาอธิบายให้ความรู้เบื้องต้นซะก่อนว่าเฟซบุ๊กเฮาที่เฮาเล่นกันอยู่ซุมื้อสร้างรายได้ได้แล้ว บ่ได้ลงทุนหยังจ้า บ่ได้ว่าไปหายืมเงินไปกู้เงินมา มาลงทุนไป 10,000 ได้คืนมาจักบาทนะจ้า บ่มีจ้าพี่น้อง เป็นการเฮ็ดคลิปธรรมดาแบบง่ายๆเลยจ้า ถ้าผู้ใดผ่าน แล้วก็มีคนมาติดตามมาเบิ่งคลิปเฮาหลายๆ มีโฆษณามาเข้า เฮาก็สิได้เงินรายได้จากเฟซบุ๊กจ้าพี่น้อง รายได้ที่เฮาได้เป็นรายได้ เขาเอิ้นว่าส่วนแบ่งรายได้โฆษณาเนาะจ้า ระหว่างเฮากับเฟซบุ๊กจ้าพี่น้อง เพิ่นเอาเงินอยู่ไสมาจ่ายเฮา ก็คือเงินจากคนที่เฮ็ดธุรกิจพวกขายของออนไลน์นะจ้า เขาเจ้ายิงแอดโฆษณานะจ้า เพิ่นยิงแอดโฆษณาขายของจั่งซี้ เฟซบุ๊กเขาก็นำส่งโตโฆษณานั้นมาอยู่ใต้คลิปเฮา ถ้าเฮาผ่านการสร้างรายได้ เฮาก็สิได้รายได้เป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนแบ่งรายได้โฆษณากับเฟซบุ๊กจากการได้รายได้ของเพิ่น โดยที่เวลาเขาเจ้าให้เฮาเข้าไปตั้งค่ารับรายได้ เมื่อเฮาผ่านแต่ละโต เกณฑ์แต่ละโตเนาะจ้า เฮาก็สิได้เข้าไปกรอกบัญชีเฮา แล้วก็ข้อมูลภาษีเข้าไปอยู่ในระบบ เวลาครบรอบตัดยอดเงินนะจ้ะ เงินก็สิเข้าบัญชีเฮา เป็นประมาณนี้ในการรับรายได้ ดังนั้นพี่น้องทุกคน หันผู้ใดพอเฮ็ดคลิปเป็น หรือเล่นโทรศัพท์เป็น บ่ต้องถึงเอาระดับเก่งจ้า เพราะว่าการเฮ็ดคลิปบ่ได้ว่าต้องไปจบปริญญาตรี ปริญญาโท หรือใช้วุฒิอิหยัง หรือมีประสบการณ์ด้านใดพิเศษจ้า เฮ็ดคลิปสั้นธรรมดาพี่น้อง ในเรื่องใกล้โตในชีวิตประจำวันเฮาเลยจ้า สามารถลงได้เบิดเด้อจ้าเด้อ บ่จำเป็นว่าต้องมาสอนมานั่งเว้าคือหล้าจั่งซี้นะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปก็คือเป็นวิธีการสมัครเนาะจ้า ว่าสมัครแล้วระบบเฟซบุ๊กเฮาสิเปลี่ยนไปแบบใดแน่ คนอื่นสิมองเห็นว่าขึ้นติดตามบ่ เฟซบุ๊กเฮาสิเป็นสาธารณะบ่ หรือต้องไปเปิดหยังตั้งค่าหยังบ่ หลังจากการเปิดโหมดมืออาชีพ หรือสมัครสร้างรายได้เนาะจ้า